สูงสูง ลงสัตว์ซาตกไกลไกลได้เวลาหลายๆ ไปทำงานทองภักดี จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
เบาเบาเบาไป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 
ไปแล้วจ้า เต้าเต้าตึงตึงแล้ว
ลำดับเรียบร้อย
พอไหวท่าน ใหม่ๆเนี่ยแม่ มาเดือนเลย ลูกรักแบบนี้ต้องเอาใจมาสู่นะท่านเด้อ
มันจะได้เพื่อสามร้อยกันเนี่ย
โน้มตัวไหลเลยทิพย์
เสียงมัน
ของพระไทย ไว้สีแม่ ชีวิตแม่แทบจะมรณะ
หอดดินกัก
โอ้ท่านเลยเสียหายแล้วพูดจะบอกมันเดียวแต่ละคนในตัวนี้เด้อ